สวัสดีครับ ผมดรอุ๋งจากช่องเสวนาพาม่วน ช่องสารของ World Wide Web เสวนา for Internet พรุ่งนี้มีภารกิจที่ เทศบาลเมืองหนองคายนะครับ มีการบรรยายในส่วนของการ training to be the trainer ปราชญ์ของชาวหนองคายกัน มาวันนี้มาพักที่เรือเรือรอง หนองคายนะครับ ก็เป็นโรงแรมสามชั้น สวยงามมากนะครับเดี๋ยวเราพบดูบรรยากาศด้านในกัน เป็นโรงแรมติดแม่น้ำโขงครับ เดี๋ยวเราจะไปดูทางในส่วนของยามค่ำคืนแม่น้ำโขงฝั่งตรงข้ามกับเวียงจันทร์เชิญครับ วันนี้เราพักกันที่นี่นะครับเมอรองหนองคายนะครับ โรงแรมสามชั้นสไตล์ บูติกเล็กๆ จะเป็นบรรยากาศในห้องนะครับเตียงคู่ ตู้เย็น กาแฟ กา ต้มน้ำกาต้มกาแฟ ในส่วนด้านนอกก่อนเข้าห้อง ห้องอาบน้ำห้องแยกกันนะครับกับห้องส้วมครับ ตู้เสื้อผ้านะครับก็ บริเวณด้านหลังโรงแรมนะครับ ติดแม่น้ำโขงครับ ฝั่งเห็นไฟลิบๆนั่นคือเวียงจันทน์นะครับ เป็น ลานออกกำลังกายลานเดินเล่น ยามเช้าของโรงแรม รออยู่หนองคายนะครับ ก็มีอาหารเช้าด้วย อันนี้ออกมาจาก ห้องพักนะครับชั้นสอง เห็นแม่น้ำโขง ครับฝั่งเวียงจันทน์ แล้วก็เข้ามาดู ห้องอาหาร โรงแรมนะครับมีสามชั้นราคาแปดร้อยห้าสิบนะครับรวมแบบเก้าร้อยสิบเป็นกุ้งอาหารเช้ามีสองชุดนะครับมีก๋วยจั๊บโจ๊กนะครับไก่กระทะ เรียกว่าโอ้ อลังการงานสร้างนะครับ น่ากินครับน่ากินไหม ไก่กระทะน่ากินมาก ดูเครื่องปรุงเนี่ยปรุงแบบ เต็มเต็ม ปรุงใส่ไข่ด้วยนะครับปรุงใส่ไข่ด้วยอันนี้ตอนแรกว่าสามฟอง อ่า ก็ใส่หน่อยเดี๋ยวชิมก่อน ต้องปรุงอะไรอีกไหม อืม รสชาติครับไม่ต้องปรุงอะไรแล้วใช้ได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน เยี่ยมครับ ก็ขอปิดคลิปใน ของการ รีวิวโรงแรมเมอร์ลองหนองคายนะครับก็เป็นบรรยากาศตอนเช้า ของห้องอาหาร เช้านะครับแล้วก็เป็นอาหารสบายๆ อย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามให้กันด้วยนะครับขอบคุณครับ